วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับดินสอเขียนคิ้วคริสตัลลีน Crystalline Eyebrow Pencil เป็นดินสอเขียนคิ้วที่มีเนื้อนุ่ม เนียนละเอียด สีสันสวย เป็นธรรมชาติ สีที่จูนชอบใช้คือสีน้ำตาลค่ะ เขียนง่ายและติดทนมากๆเลย วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการวาดคิ้วสวยได้ง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเราใช้ดินสอเขียนคิ้ว วาดกรอบคิ้วก่อนค่ะ พอวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ใช้อายแชโดว์ ชนิดฝุ่นระบายคิ้วให้เต็ม เราก็จะได้คิ้วที่สวยงามและเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อ มาที่ แฟนเพจ Facebook โปรจูนอัน พิมพ์ Facebook ขีดขั้น และพิมพ์ P R O J U N E U N ทักทายกันเข้ามาเยอะๆนะคะ